ถ้าพี่ขึ้นรถ คลิปนี้จบ ถ้าพี่ขับรถ คลิปนี้จบ ถ้าพี่ขี่รถจะจบได้ไหม พี่ทำคลิปห้ามขี่รถ ได้ หลายคนขอคลิปนี้มาก เดี๋ยวผมทำให้เลยดีกว่า มา ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทางบ้านด้วยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผมช่องPhiJaonaiเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ห้ามขับรถนะครับ เพราะว่าถ้าผมขับรถเมื่อไหร่เนี่ยคลิปนี้จบเลยนะครับ มาดูขั้นตอนแรกที่ผมเซฟเอาไว้ก็จะมีอยู่แค่ 2 อันเท่านี้นะครับ มาให้ไปดูการตั้งค่าเสียงต่อเลยดีกว่านะครับ ที่ผมก็จะตั้งค่าเสียงประมาณนี้นะครับ ก็คือเพลงเนี่ยจะต่ำสุดแล้วนะครับ มาดูที่ผมดาวน์โหลด อันนี้ไม่รู้ดาวน์โหลดอะไรนะครับ อาจจะเป็นที่ เป็นกับดนตรีเพลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเกมเลยดีกว่านะครับ มา ตอนนี้กำลังโหลดแล้วนะครับ นี่ตอนนี้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนก็จะรู้จักอยู่ดีนะครับ ว่าตัวละครผู้หญิงเนี่ย มันเป็นตัวละครที่เริ่มต้นทุกครั้งเลยนะครับ เวลาเข้าเกมถึงเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงอยู่แล้วใช่ไหมมา ถ้าอย่างนั้นเล่นเป็นตัวผู้ชายดีกว่า เพราะว่าตัวผู้ชายเนี่ยมันดูเท่ดีนะครับ มา เอาไงต่อล่ะทีนี้ก็เดี๋ยวจะลองอุ้มผู้หญิงคนนี้ไปด้วยดีกว่ามา ไม่รู้จะทำยังไง ต่อและมา ดูสิผู้หญิงคนนี้ตัวก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย ตัวสูงเกือบเท่าผมเลยมา ถ้างั้นจะเอา ผู้หญิงคนนี้ไปทำอะไรดีวะ มา ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นผมว่าจะพาเข้าไปที่ร้านขายของที่หนึ่งที่มันชื่อว่าไอซากุมะคอร์ปอเรชั่นอยู่แถวไหนนะ นั่นไงอยู่ข้างหน้าผมผมเห็นแล้ว นี่ไง อยู่ตรงนี้นี่เอง มารู้ไหมว่าผมจะซื้ออันนี้ให้เขาอะไรดี นี่ไงครับก็คือน้ำยา Love Potion นั่นก็คือน้ำยารักที่เอาไว้ให้คนอื่นกินแล้วเขาก็จะมารักผมนะครับ มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะทำการกดท้องนะครับ แล้วก็เอาสิ่งของนั้นไปให้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูซิเขาจะกินไม่กิน นี่ตอนนี้กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เขาแอบชอบผมอยู่นะครับ แต่ว่าผมขอไม่สนใจเขาดีกว่านะครับ ให้มันยืนนิ่งๆแบบนั้นไปดีกว่า ไป ถ้าอย่างนั้นไปที่อื่นต่อดีกว่า เราไปดูที่โรงเรียนซิว่าที่โรงเรียนเป็นยังไงกันบ้าง ดูซิมีคนขาดเรียนบ้างไหมเอ่ย อย่าบอกนะว่าผมขาดเรียนอยู่คนเดียว ช่างมาเถอะ มีเพื่อนอยู่คนนึงด้วยที่เขาขาดเรียนนั่นก็คือตัวละครผู้หญิงของผมนั่นเอง ไป มองหน้า โอเคก็ ช่างมาเถอะมา นู่น ตรงนู้นก็มีรถ ผมขอไม่ขับดีกว่าเนาะ แค่จะมาดูรถลักษณะรถคันนี้ โอ้ สีแดงนี่น่าจะเป็นรถของนายกคนนั้น ไม่ใช่นายกดิ มันเป็นผอ.โรงเรียนมา ถ้าอย่างนั้นก็ ลองดูซิผู้หญิงคนนี้เขารู้จักผมไหมเนี่ย ตัวเตี้ยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้เขาอยู่ห้องเดียวกับผมหรือเปล่า ถ้าเขาทักทายแสดงว่าใช่ แต่ผมจำหน้าเขาได้ว่าคนนี้เขาอยู่ห้องเดียวกับผมนี่แหละ นี่ไง Hello ใช่จริงๆด้วยเขาน่าจะอยู่ห้องเดียวกับผมนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ห้องเดียวกันเขาจะทักทายกันด้วยนะครับนี่คนนี้ก็เช่นเดียวกันคนนี้ผมถูกใจมากดูลักษณะของเขาแล้วมันก็ดูดีนะมาจะทำการเอาน้ำยารักไปให้นี่ รีบกินเลยเอออย่างนั้นแหละดูซิเขาจะทำอะไรกับผมไหม อ๋อเขาก็เดินชิวๆของเขาไปโอเคถ้างั้นผมขอไม่สนใจเขาดีกว่าไป รู้ไว้ว่าผมจะทำอะไรดีนอกจากนี้มา ผมรู้แล้วว่าผมจะทำอะไรดี ผมจะไปเอาเจ้าหมานั่นมาเรียนด้วยดีกว่ามาผมได้ข่าวว่าหมาของผมเนี่ยเป็นสัตว์ที่ ขี้เกียจมากขี้เกียจเหมือนผู้หญิงของผมเลยมา รู้แล้วว่าจะเอาหมาตัวนี้มาทำอะไรดีเดี๋ยวผมจะพาหมาตัวนี้ไปเฝ้าใต้โต๊ะของผมไงล่ะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไปเอากระเป๋าของตัวเองแล้วก็ขโมยเงินของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะครับนี่เงินของผมนี่เก็บไปเลย 2,000 เยนนะครับมา เดี๋ยวนี่ไงเจ้าหมาเอ้าหายไปได้ไงนี่ไงนึกว่าเป็นบั๊กมา เดี๋ยวผมจะว้ามาที่โรงเรียนแล้วก็ไปที่ห้องของตัวเองนะครับมาดูซิ ว่าหมาของผมมันจะเป็นยังไงบ้างผมจะโชว์อวดให้คนอื่นเห็นกันแล้วก็ผมจะบอกว่าผมมีสัตว์เลี้ยงด้วยเป็นหมาที่หายากที่สุดเอ้ยเดี๋ยว คนนี้เขาตามผมมาเนี่ยอ๋อคนที่ผมเอาน้ำยาให้เขากินนี่แล้วเขาก็ตามผมมาแบบนี้ช่างมาเถอะเดี๋ยวผมขอทำอันนี้ให้เสร็จก่อนมา คือว่าผมจะใช้วิธีให้หมาเนี่ยนอนใต้โต๊ะนะครับนี่ไม่ใช่นั่งนี้ต้องนอนแบบนี้สิครับนอนแบบ แบบนี้ดีกว่ามันนอนสบายเกินไปแล้วแบบนี้ดีกว่าเนาะตามใจชอบของมันมาเอากระเป๋าไว้ก่อนแบบนี้นะ ไปที่ไหนต่อดีล่ะหรือว่าจะอุ้มผู้หญิงคนนี้ไปด้วยไป นี่ผมขอนั่งอ้อเดี๋ยวกดผิดเดี๋ยวผมขอหมามานอนที่เดิมก่อนเมื่อกี้มีอะไรผิดพลาดนิดนึง มา ตอนนี้ก็ น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละมา รู้แล้วว่าจะทำ อะไรต่อก็คือผมจะเอาผู้หญิงคนนี้เนี่ย ไปที่ ห้องของผมนะไม่ใช่ห้องของผมหรอกแต่ว่าไปอยู่ในคาบไม่รู้คาบนี้คาบวิชาอะไรแต่ผมจำได้นะว่าน่าจะเป็นคาบวิชารับประทานอาหารรู้แล้ว ห้องรับประทานอาหารอยู่ตรงไหน
Later.
นี่ไงตอนนี้ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวมันจะโชว์ทุกคนรู้เลยจะอวดนี่เดี๋ยวอันนี้ก่อนนี่มีปลากัดหัวคนอื่นเนาะนิสัยไม่ดีเลยปลาตัวนี้เหมือนกันมองหน้าเหรอไม่เห็นคนรอเหรอผมมีแฟนแล้วจะมองทำไมเดี๋ยว เรียบร้อยครับปลาตัวนี้มันกัดหัวผม มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมา ถ้าอย่างนั้นเอาไงต่อเดี๋ยวผมขอฆ่าปลาตัวนี้ก่อนอ้าวโอ้ช่างมันเถอะต่อยไม่ทันไป นี่ขอต่อยซ้ำไปก่อนตัวนี้ก็เหมือนกันนี่ต่อยไม่โดนเตะไปทีนึงโอ้ปลาอยู่ใต้โต๊ะช่างมัน นี่ผมจะบอกทุกคนให้รู้ว่าผมเนี่ยมีแฟนแล้วดูสิคนนี้สวยไหมล่ะนี่ดูเขาตามผมมาด้วยดูสิเขาตามผมมาไม่หยุดนี่เดี๋ยวดูนะเขาจะนั่งกับผมด้วยนี่ต้องอย่างนี้สิครับผมมีแฟนแล้วนะครับตอนนี้ไม่ใช่แฟนในชีวิตจริงหรอกนะแต่เป็นแฟนในเกมไม่ใช่สนิทไม่รู้จักกันด้วยซ้ำแต่เป็นแฟนกันได้ไงไม่รู้ มา ช่างมาเถอะถ้างั้น ผมไม่ไหวกับผู้หญิงคนนี้แล้วถึงผมจะพาคนนี้ไปที่สถานที่เลี้ยงเด็กดีกว่านะ มาเพราะว่าเขาตามผมมาไม่หยุดแล้วผมก็ไม่รู้จะเลี้ยงเขาด้วยวิธีไหนดีละเดี๋ยวผมจะพาไปที่สถานที่เลี้ยงเด็กไม่ก็ที่สถานที่ของเด็กอนุบาลนะครับมา ไม่รู้ว่ามันอยู่แถวไหนแต่ผมจำได้อยู่นะว่ามันน่าจะอยู่ ฝั่งนี้หรือเปล่าถ้าไม่ใช่ฝั่งนี้ก็อย่าใช้วิธีวาร์ปไปเลยดีกว่าเนาะตรงนี้ไม่ใช่แน่นอนผมรู้นี่ต้องไปที่โพมิเนตตรงนี้สิครับนี่อยู่ใกล้ๆกันเลยนี่สถานที่เลี้ยงเด็กไม่ก็ของเด็กอนุบาลนี่มาดูสิมียากุซ่ามีผู้ชายทั้งนั้นเลยนี่พาผู้หญิงคนนี้ไปด้วยดีกว่าผมจะไม่มีวันรับเขาหรอกเพราะว่า ผมไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำไปอยู่ที่นี่แหละให้แม่คนนี้เขาไปเลี้ยง ไปยืนกับพวกยากุซ่าด้วยกันไปอยู่ที่นั่นแหละอย่าตามมานะ เดี๋ยวผมมีธุระที่ผมจะต้องทำอีกเยอะ ไปที่อื่นดีกว่ามา เดี๋ยวไปดูซิ ว่าจะทำอะไรต่อดีนี่ตรงนี้ผมจำได้ว่ามันมีสไลเดอร์ด้วย นี่ไงที่ผมเคยเล่นกันเมื่อก่อนเลยว่าตรงนี้ผมเคยเล่นสไลเดอร์ตอนสมัยเด็กอนุบาลผมจำได้เดี๋ยวมีลูกบอลผลักผมด้วยโอ้โห นี่ผมตัวใหญ่กว่ามันนะทำไมลูกบอลมันผลักไกลขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวลองบินไปดูซิ นี่ไงจริงๆด้วยลูกบอลเด้งดึงเด้งดึงแบบไม่หยุดเลยอ่ะช่างมันเถอะไป บินไปที่อื่นดีกว่าไม่รู้จะทำอะไรต่อดีแล้วนอกจาก ผู้หญิงคนนั้นไป อ๋อรู้แล้วว่าผมจะทำอะไรดี เดี๋ยวผมมีที่นึงอ่ะที่ว่าผมจำได้ว่าผมเคยไปสู้ไอ้ตัวยักษ์อ่ะที่ควอรี่ตรงนี้สิครับผมจำได้ว่ามันมีตัวยักษ์อีก5ตัวนะรู้สึกว่ามันจะมีตัวยักษ์ ตัวที่ใหญ่ที่สุดตัวสีดำนี่ไงครับมีทั้งหมด5ตัวด้วยกันนะครับแต่ตัวเล็กก็ดูเหมือนกันนะเนี่ยมาเจอกับตัวยักษ์นี่สิมันจะแรงขนาดไหน ดูสิครับเดี๋ยวผมขอใช้วิธีใช้ท่าเสกมายากลดีกว่าเนาะมา รู้แล้วว่าจะทำยังไงดีไม่ใช่ท่านี้ไม่ใช่ มันต้องอยู่ที่อาร์เตอร์หรือเปล่านะ ลองดูอันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ มา นี่ไงต้องท่านี้สิครับ มา ดูสิ มันจะรู้สึกยังไงนี่ผมอ่อนให้ก็แค่แกล้งนะไม่ได้ตั้งใจ โอ้ดูสิ มันสู้กันขนาดนี้เลยครับ นี่ผมก็แค่ใช้ท่าเสกมายากลนะ มันเป็นท่าที่แบบเบาสุดๆอ่ะ คือบอกยังไงดีอะมันไม่ได้เจ็บอะไรหรอก มันเป็นแค่ท่าเสกมายากลแค่นี้ มันไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้นทำไมมันต้องมาสู้ผมขนาดนี้ด้วย โอ้ไม่ไหวเลย ตอนนี้ ต้องหาที่ปลอดภัยดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันมา ถล่มเมืองแล้วนะครับ ตอนนี้หายไปไหนแล้ววะได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นตัวเลยตอนนี้ ถ้ามันยิงมาตั้งแต่ไกลนู่นเลยนะครับ ดูสิ ต้องหาวิธีแล้วล่ะ ต้องฆ่ามันให้ตายแล้วทีนี้ เพราะว่ามันสู้ผมอย่างแรงอะครับ ผมก็แค่เสกมายากลแบบแค่แกล้งมาเฉยๆ ก็แค่อยากมีเพื่อนเล่นด้วยแค่นั้น มันจะสู้กับผมขนาดนี้เลยเหรอ มา ไม่ไหวแล้วครับ ทีนี้ผมต้องใช้วิธีใช้อาวุธนี่แหละ นั่นไง จะสู้เหรอ นี่ รู้แล้วต้องใช้วิธีนี้ นี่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 มายิงผู้ชายคนนี้นี่ ที่มันเดินอยู่เนี่ย นี่นี่เนี่ยยิงคนนี้เลย ยิงไม่โดน ยิงตรงนี้ นี่นี่นี่เออ อย่างนั้นแหละ มาหนีสิครับรออะไร ไปแจ้งความไปแจ้งตำรวจอะไรเรียบร้อยเลย มาดิ มาดิ มา รีบรีบวิ่งมาเลยมา ดูสิ ว่ามันจะตามมา อีกหรือเปล่า ดูสิ ดูดูดูมันยิงไม่อยู่เลย โอ้ จะต่อยก็ต่อยไม่ได้ด้วย โอ้โห มันแรงมากขนาดนี้เลยครับ นี่ไม่ไหวแล้วใช่ RPG ยิง โอ้โหผลักผู้ชายไปกระเด็นไปถึงนู่นเลยอะมาดิ โอ้ยิงไม่โดนครับ เอาไว้เอาไว้เอาปืนกลยิงไปหนึ่งนัด โอ้โห ยังไม่ตายนะครับ นี่ใช้ลูกซองเนี่ยบอกว่ามันแรง โอ้โห แย่เข้าไปใหญ่ยิงไม่โดนกระสุนก็หมด มาใช้ RPG เนี่ยแหละแรงสุดแล้ว นี่ มันจะได้ไม่ต้องตื่นไม่ต้องฟื้น โอ้โห ยิงไม่โดน นี่ยิงที่เท้ามันจะได้เจ็บขาซะหน่อย ดูสิ ตัวเล็กมันหายไปไหนหมดวะ เฮ้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย Danger Enemy โอ้โห หายไม่ทัน มันต้องเกี่ยวกับยากุซ่าแน่ นั่นไงว่าแล้ว ยากุซ่าเสื้อสีชมพูแน่เลยที่ว่า มันใช้จรวดมันยิงผมแล้วผมไม่ได้ไปสนใจอะไรมันเลย แล้วมันมาสู้ผมทำไมเนี่ย เดี๋ยว เข้าใจผิดกันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับยากุซ่าเลย เอาตัวนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่า มาดิ มันสู้กับผมไม่หยุดอะครับ ดูมันกระโดดขึ้นอีก นี่เอา RPG ให้มันล้มก่อนแล้วก็ยิงไป นัดหนึ่ง โอ้โห ยังไม่ตายอีกนะครับ ดูสิ นี่จะฟื้นเหรอ ฟื้นไม่ได้ทีนี้ให้มันนอนต่อนี่ไปเลย นอนดิ เมื่อไหร่จะตายฮะ ยัง17เท่าเดิม โอ้โห ยังไม่ตายนี่ยิงซ้ำไปอีก โอ้โห ยิงทะลุ โอ้เดี๋ยวมันกระโดดด้วย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอ้ไม่นะ โอ้โห นี่ผมยิงไปกี่นัดมันยังไม่ตายยิงผมนิดเดียวผมตายเอง โอ้โห โอเค ไม่ไหวแล้วทีนี้ผมต้องบินไปหามันนี่รถคันนี้ก็เช่นเดียวกัน อย่าให้ผมขำนะ มาดิ ไหนไอตัวสีดำหายไปไหนแล้วไหน หายไปไหนแล้วจ้าไอเจ้ายักษ์ไหน ยักษ์นั่นอยู่ไหนแล้ว ไหน คล้ายๆออปติมัสเลยนะนั่นน่ะ แต่มันที่จริงมันไม่ใช่หรอก มันชื่อเชคเกอร์ไหน หายไปไหนแล้ว ที่นี่ไม่มีใช่ไหม ช่างมันเถอะให้มันวิ่งแข่งกีฬาอยู่นั่นแหละ รู้สึกว่ามันน่าจะเรียนพละอยู่ ไหน ได้ยินแต่เสียงนะ แต่ไม่เห็นเจอตัวเลย เดี๋ยวมายิงตรงไหนเนี่ย เฮ้ย นี่มัน เฮ้ย เดี๋ยว ยากุซ่าลอยได้ไง เดี๋ยว ยากุซ่ามันมาขนาดนี้กันเลยหรือ แต่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับยากุซ่า แล้วดูมันมายิงผมขนาดนี้ นี่เหรอ ยากุซ่าบอส โอ้โห กระสุนไม่มีแล้วทีนี้ ใช้สไนนี่ก็ยากไปกว่าเดิม โอ้โห ยิงก็ไม่โดน นั่นไง เชคเกอร์ตัวยักษ์นี่ เอา RPG เนี่ยยิงเลยดีกว่า มันมีกระสุนไม่จำกัด มา ยิงไปแบบนี้เลย ยิงไป โอ้โห อย่างนั้นแหละ ฮ่าฮ่า ได้รู้สึกว่าเชคเกอร์ตัวนี้มันน่าจะตายไปแล้วนะครับ นั่นยังไง มันไม่ฟื้นจริงๆด้วย มา ผมว่าผมต้องใช้วิธีที่ปลอดภัยแล้วแหละ หาที่หลบดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันมากันขนาดนี้เลยอะครับ และดู ผมรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยมาก นี่มายิงครูพละเลย นี่ต้องอย่างนี้สิครับ ดูสิครูพละจะช่วยอะไรได้บ้าง ดูมัน เดี๋ยวขอยิงไป โอ้ ไม่นะ ครูพละไม่ ไอ RPG นี่มันเป็นล็อกเป้าครู แล้วมันไม่ได้ไปล็อกเป้าไอ้พวกศัตรูนั่นเลย นะ ไม่ไหวแล้วทีนี้ ผมต้องใช้วิธี RPG นะครับ นี่ยิงต่อไป เอ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว ผมไม่ได้ตั้งใจยิงจริงๆ จรวดมันล็อกเป้าเฉยๆ เดี๋ยว อย่าเพิ่งมาฆ่าผมตอนนี้ได้ไหมนี่ ต้องไปสู้ไอ้พวกศัตรูนั้นสิครับ มา ไหน หาที่ปลอดภัยตรงไหนดีวะ ตอนนี้ มันตามผมมาไม่หยุดแล้วดูสิ คนมีตั้งล้านกว่าคนมาสู้ผมคนเดียว แล้วมันสู้ไม่หยุดด้วยนะครับ นี่ ใช้ RPG ยิงจนกว่ามันจะตายนะ มา อันนี้มันกระสุนนี่มันน่าจะเบานะ มา คงต้องไปที่อื่นดีกว่า อย่างนี้ผมว่ามันมีวิธีเดียวนะ ก็คือผมเนี่ยต้องขับรถชนมันให้มันตาย แต่ว่าอันนี้คือเขาบอกกันว่าห้ามขี่รถ ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ นี่รถเครื่องก็ไม่ได้เหมือนกัน มา รู้แล้วว่าผมจะใช้วิธีซ่อนดีกว่านะ นี่ ตรงนี้น่าจะปลอดภัยดี แต่รู้สึกว่ากล้องมันน่าจะอยู่ล่างแบบนี้เกิน มา ผมต้องอยู่ห่างๆจากมัน นี่ต้องแบบนี้สิครับ จะได้เห็นละเอียด โอ้ เดี๋ยว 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 ไม่ไหวเลยแบบนี้ มันสู้ผมอีกแล้ว มันเห็นได้ไงเนี่ย
Two very boring minutes later.
เดี๋ยว